Content Minecraft ช่วงนี้มีแต่ร้อยวันเต็มไปหมด ทำไมต้องร้อยวันล่ะ วันเดียวไม่ได้เหรอ วันนี้ผมก้าวง่าย จะพาทุกคนไปหาคำตอบ ช่วงโคตรปั่นที่จะนำสิ่งที่น่าสนใจในโลกออนไลน์ มาเล่าสรุปแบบง่ายๆ ไปกันเลย ย้อนกลับไปในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสิบเก้า ช่อง Luke the Notable ได้อัปโหลดคลิปที่มีชื่อว่า ร้อย Days Hardcore Minecraft เป็นการเล่น Minecraft โหมด Hardcore ที่มีลักษณะต่างจากการ cast เกมปกติทั่วไป คือมีการเล่าเรื่องราวการผจญภัยในเกมทั้งร้อยวัน แบบสรุปสั้นๆ feeling คล้ายๆกับการ spoil หนังเลยครับ เพราะถ้าเล่น Minecraft ร้อยวันเต็มๆเนี่ย คลิปมันจะยาวมากกว่า สามสิบ ชั่วโมงแน่ๆ หนึ่งวันในเกม Minecraft เนี่ยจะประมาณ ยี่สิบ นาทีในโลกจริง ทำให้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่และหน้าเก่าได้ให้ความสนใจไม่น้อย เพียงแต่เวลา cast เนี่ยจะต่างจาก cast ปกติ cast ปกติจะเป็นการเล่นไปด้วยพูดไปด้วยใช่ไหมอย่างที่เคยเห็นกัน แต่ว่าแบบนี้จะเป็นการเล่นก่อนแล้วค่อยอัดเสียงทีหลัง นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน Minecraft ร้อยวัน ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เอง ยูทูบเบอร์หลายๆช่องได้มีการทำ Content ร้อยวัน รูปแบบมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเอาชีวิตรอดร้อยวัน โดยแปลงร่างเป็นตัวนั้นตัวนี้ cast แบบคนเดียว หรือว่า cast แบบเพื่อนๆ เอาชีวิตรอดร้อยวันในโหมดต่างๆ ทำให้ร้อยวันเนี่ยเป็นมาตรฐานใหม่ที่ดึงดูดให้ครีเอเตอร์ใหม่ๆ คือครีเอเตอร์ที่ทำ Content เกมอื่นเนี่ยบางทีก็ผันตัวมาทำ Minecraft ร้อยวันแบบจริงจังก็มี อย่างช่องที่ขึ้น feed บ่อยๆนะครับทุกคน Owen Kingdom ที่อดีตเคย cast จากเกมแนว Garry's Mod ก็มา cast Minecraft ร้อยวันกับเพื่อนๆ สามารถไปดูกันได้ แค่กด feed ก็เด้งมาเต็มเลย และปัจจุบันนี้นับวันก็ยิ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ช่วงต้นปีนี้เองก็หนีไม่พ้นกับดราม่า เพราะชาวเน็ตได้ไปวิจารณ์ในช่องต่างประเทศอื่นๆว่าก๊อปความคิดของ Luke the Notable ที่เคยลงในปี สองพันสิบเก้า ต้องให้เครดิตด้วยนะ ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยก็ได้แสดงความคิดเห็นแบบปักหมุดเช่นกัน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อจบปัญหาดราม่าทั้งหมด หนึ่งร้อย วันเนี่ยเป็นของทุกคน ถ้าอยากจะทำก็ทำไปเลยไม่ต้องมาขออนุญาตใน YouTube ต่างประเทศไม่ได้จบแค่ร้อยวันเท่านั้น แต่ไกลไปถึงพันวันเลยก็มี และสิ่งที่ว้าวในวงการ Minecraft นั่นก็คือการเริ่มทำ Content ร้อยวัน มันมีความคุ้มค่าและผลตอบรับมากมายมหาศาล สังเกตได้จากในคลิปวิดีโอที่เป็นหมวดหมู่ในต่างประเทศ จะเห็นว่าเมื่อเริ่มทำร้อยวันเมื่อไหร่ ผู้คนก็จะหลั่งไหลไปดูกันทันที ไม่เกี่ยวว่ายูทูบเบอร์คนนั้นจะเป็นใคร จะ cast ด้วยเสียงเดียวหรือหลายเสียง เขาไม่สนใจทั้งนั้น ขอแค่ cast อย่างน้อยร้อยวันก็เพียงพอ ที่สำคัญ Content เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงถี่ก็ได้ ลงขั้นต่ำเดือนละครั้งก็ยังคุ้มกว่า ลงบางเกมทุกวันเสียอีก ช่องต่างประเทศหน้าใหม่ที่ผมไปสังเกตมานะครับ ยกตัวอย่างเลยก็จะมี Corinthius Gameplay Capture Muse Silver Coffee Feel Genius จะเห็นว่าเมื่อทำ Content ร้อยวันเมื่อไหร่ ผลตอบรับได้รับมากกว่าการทำ Content เกมอื่นมากมายหลายสิบเท่า ถ้ามองในมุมมองคนเริ่มทำ YouTube ในไทยเองก็มียูทูบเบอร์หน้าใหม่ที่โด่งดังจากการทำ Content Minecraft ร้อยวันเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น พี เค Walkman แชมป์ เอ็ม วาย แซด Relax เป็นต้น ตัวอย่างที่ผมพูดออกมาเนี่ยทำให้เห็นว่า Content ร้อยวัน นอกจากจะเป็นที่รู้จักกันในระดับโลกแล้ว ในมุมมองของคนที่จะทำ YouTube ก็เป็นสิ่งที่น่าท้าทาย และคุ้มค่ามากที่สุด ได้รับการยืนยันมาแล้วจากหลายๆช่อง และรวมถึงช่องที่ผมไม่ได้พูดถึง โอ้ จะว่าไปผมก็ไปเจอคอมเมนต์ชาวเน็ตในโลกโซเชียลที่มีความคิดที่จะเริ่มทำ Content ร้อยวันนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้จะทำ Content ไหนดี ให้มันปังๆ คนดูชอบ ด้านมีคอมเมนต์อันหนึ่งที่โคตรปั่น แนะนำว่า เฮ้ย ทำ Content Minecraft ร้อยวันสิ แต่ว่าทุกๆวันจะมีหมาหนึ่งตัวที่โดนฆ่า ลองจินตนาการที่เราจะโดนเม้นด่าสิอ๋อฟิน ปัจจุบันผมลอง search ใน YouTube นะครับ ก็ไม่มีใครทำ Content แนวนี้เลยนะ มีแต่กลายร่างเป็นหมา ถ้ามีคนทำแล้วก็จะเป็นยังไงกันนะหรือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้น Content Minecraft สาย dark แน่นอนว่ามีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ เมื่อชาวเน็ตบางส่วน แสดงความเห็นว่า Content ร้อยวันเนี่ย นับวันมันก็ผุดขึ้นมาเหมือนกับดอกเห็ด ดูที่ไหนก็เต็มไปหมด ไม่มีอะไรที่มันดูแปลกใหม่เลย กระแสเนี่ยมันยังไม่ตายอีกเหรอ โดยส่วนตัวนะครับ ผมเนี่ยในมุมมองคนนอกถึงจะไม่ได้เป็น Minecraft สายร้อยวันเต็มตัว แต่ว่าก็ได้สัมผัสมาบ้างแล้ว อืม Minecraft เนี่ยมันเป็นเกมที่ลงคอมในปี สองพันเก้า และพัฒนาเรื่อยๆ เพิ่งมีคนมาเล่นแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็ช่วงปี สองพันสิบเก้า นี่แหละ ในเวอร์ชัน Java เนี่ยก็พัฒนามาถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งแปด ถามว่าเกมมันตันหรือยัง ตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ จนกว่าคนทำเนี่ยจะคิดไม่ออกนั่นแหละ แต่เมื่อคนเล่นจนไม่มีอะไรเล่นแล้ว อย่าลืมว่า Minecraft เป็นเกม sandbox ที่เปิดกว้างทำความคิดสร้างสรรค์ จึงมี mod สวยๆ เด็ดๆ จำนวนมาก เปิดให้โหลดกันเพียบ ในเว็บ CurseForge เนี่ยก็จะมีมากกว่า เก้าหมื่น กว่า mod ต่อให้โดดเรียนมาเล่นทั้งปีเนี่ยก็เล่นไม่จบง่ายๆครับ หรือจะเป็น mod ที่เราต้องไปสนับสนุนคนทำ mod แบบจ่ายตังค์สำหรับ mod ที่มันไม่มีแบบแจกฟรีนะครับ ก็ต้องจ่ายตังค์เองไปสมัครสมาชิก หรือที่รู้จักกันใน Patreon มันสร้างอาชีพให้กับคนทำ mod เลยนะทุกคน คนทำ mod ก็ได้ตังค์ คนเล่นก็ได้ฟิน win-win กันทั้งสองฝ่าย Minecraft เป็นเกมในตำนานที่ออกผจญภัย แบบไม่รู้จบ ยังมี mod สนุกๆ รอผู้เล่นไปสัมผัสกันอีกเพียบ มันไม่เกี่ยวว่าปัจจุบันคลิป Minecraft ร้อยวัน Content สมัยนี้เนี่ย จะเยอะแค่ไหน จะร้อยวันจริง ร้อยวันปลอม แต่ที่สำคัญก็คือ ข้างใน Minecraft ร้อยวัน มันเป็นเรื่องอะไรซะมากกว่า ตราบใดที่ mod Minecraft และตัวเกม Minecraft ยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ Content ร้อยวันก็ยังคงอยู่และไม่มีวันตาย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับรายการโคตรปั่น อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย